สบายดีอ้ายน้องที่น่าฮักเมิดทุกคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกล มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆจ๋า มากินอันหอยครางซาซิมินำโบเด้อนี่ หอยครางตัวใหญ่ๆเลยนี่ หน่วยเท่ากำปั้นหอยครางน่ะ มาเฮ็ดซาซิมิกินจ้านี่ กินกับวาซาบินี่ มาเด้อมาเด้อมากินนำโบเด้อนี่เห็นบ่เป็นตาแซ่บขนาดเลยนี่ เนื้อหอยครางนี่อันเอามาเฮ็ดซาซิมินี่แซ่บแซ่บเด้อเนื้อเพิ่นนี่สิกรอบๆเลยล่ะจ้าเนื้อเพิ่นนี่คันมาเฮ็ดกินดิบซาซิมิจังซี่นี่ แซ่บๆกรอบๆหวานๆเลยจ้ะเนื้อเพิ่นนี่สิหวานๆกรอบๆเลยนี่ มาเด้อมาเด้อมากินนำโบเด้อ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อเพื่อสิบ่พลาดอันคลิปใหม่ๆของโบเด้อ